ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
กรีน อัษฎาพร เปิดใจชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย โดยเจ้าตัวเผยชีวิตจริงดราม่ายิ่งกว่าละครเจ้าหนี้นอกระบบ ตามทวง ห้าสิบ ล้าน ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ประเดิมเล่นละครกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด กับบทหนักสุดท้าทาย ด้วยการเล่นเป็นสองบทสองอารมณ์ ทั้งต้องสู้ชีวิต บู๊จัดหนัก ดราม่าจัดเต็ม แถมต้องเล่นจริงทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่เท่าชีวิตจริงที่เจ้าตัวบอกว่าดราม่ายิ่งกว่าละคร ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มาเล่าให้ฟังในรายการว่าตั้งแต่เล็กหนูอยู่กับแม่มาตลอด เพราะพ่อทำธุรกิจที่ภาคใต้จนวันหนึ่ง ได้รู้ความจริงว่าพ่อมีอีกหลายบ้านตอนรู้ถึงกับตกใจ แต่ก็คิดในแง่บวก ว่าเราได้มีน้องเพิ่ม เท่านี้ไม่พอวันที่พ่อจากไป มีคนตามมาทวงขอคืนหลายเจ้ามากๆ รวมๆแล้ว ประมาณ ห้าสิบ ล้าน ตอนนี้กรีนจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อปลดหนี้ให้ได้มากที่สุด นั่นเองล่ะค่ะ